สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับนะ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงแนวทางหวยลาวนะครับเนาะก็ ผมเว้นระยะมา ก็ค่อนข้างจะนานนะครับ เว้นระยะตาม <laughs> สถานการณ์เนาะโควิดนะครับนะโควิดนะครับสิบเก้าก็เลยทำให้ ห่างหายจาก แนวทางหวยลาวนะครับ ก็ ก่อนจะไปที่เนื้อหานะครับ ต้องเกริ่นนำก่อนเนาะ ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับหวยเนี่ยจะออกตัวไหนเป็นเพียงการนำเสนอ ข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์นะครับมโนผลหวย ลาวย้อนหลังเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษาเอาไว้เป็นแนวทางในการ เรียนรู้กันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้จะเผยแพร่บน เพจ Facebook กิตติคนคำนวณแล้วก็ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับนะ ผลงานล่าสุดนะครับ คำนวณไว้ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับแต่มันก็งดไปเนาะ แต่ ก็นำต่อเนื่องมางวดที่แล้วนะครับวันที่นะวันที่เจ็ดนะครับนี่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ ชุดปักหลักนี่ก็เข้าอยู่นะเข้าสองตัวบนนะสองสี่นะครับนะ นะครับ เข้าสองสี่อยู่นะครับ คือหวยลาวทุกๆหวยนะครับผมคำนวณงวดต่องวดนะครับก็คือเอางวดก่อนหน้ามาคำนวณ มาทำนายผลในงวดถัดไปนะครับเพราะฉะนั้น ผลวันที่ไม่ใช่สิแนวทางวันที่ยี่สิบก็คือแนวทางวันที่เจ็ดที่ผ่านมานั่นแหละยี่สิบ เมษายน ก็คือแนวทางวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองสี่ติดอยู่นะครับนะแล้วก็มีเลขเด่นอีกตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเนาะ หนึ่ง นะครับหนึ่งสองสี่นะครับ อ่า ส่วนสูตรหลักที่ผม เน้นนะครับมันออกอะไรนะ หนึ่งสามเก้าสองสี่เนาะ ก็มีเลขติดเด่นสองตัวเก้ากับสี่เนาะครับนะอันนี้ติดเฉพาะเลขเด่นเนาะ โอ้นี่ ชุดเพิ่มเติมเข้านี่นะ <laughs> สองสี่เก้าเนาะ เก้าสองสี่โอ้โหเข้าสามเข้าตัวโต๊ดสามตัวบนเลยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ อือหือ เข้าทั้งสองแนวทางนะครับนะ ทั้ง สูตรหลักแล้วก็สูตร อันนี้คือสูตรแต้มสูงคูณด้วยสามเนาะมา คลิปนี้ผมเริ่มต้นด้วยแต้มสูงสุดในงวดที่แล้วคือเลขเก้าเนาะครับเนาะคูณด้วยสามคงที่ นะครับเลขสามมาจากไหน บางท่านอาจจะลืมหรือบางท่านเข้ามาใหม่อาจจะไม่ เข้าใจเลขสามก็คือเป็นสูตรเลยนะครับ ในงวดนั้นๆเลขตัวไหนก็แล้วแต่ที่แต้มสูงที่สุดในงวดนั้นนะครับทั้งห้าตัวเนี่ย ต้องเอามาคูณกับสามนะครับคือสูตรคงที่เลยเท่ากับยี่สิบเจ็ด ครับ เจ็ดอยู่หลักหน่วยนะครับนับเดินหน้านะก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์เพราะฉะนั้น หลักหน่วยก็จะมีสี่ตัวเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนั่นแหละนะครับเอาเฉพาะ ตัดเลขหนึ่งออกเอาเฉพาะเลขศูนย์นะครับ หลักสิบก็คือเลขสองนะครับนับถอยหลังเนาะ สอง หนึ่ง ศูนย์นี่ นะครับผมก็จะมีเลขทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต่พอมาดูแล้ว มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่ชนกันนะครับนะ มีสองตำแหน่งที่ชนกันเพราะฉะนั้นเหลือเลขแค่หกตัวนะครับ นะเหลือหนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้านะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็จะง่ายขึ้นไปอีก โอเคนะครับก่อนจะไปจับเลขเด่นเลขอะไรกันนะครับ ก็ช่วงแรกก็จะทำเลข ปักหลักนะครับ สองตัวบนสิบสองชุดนะครับนะ สองตัวบนล่างสิสิบสองชุดนะครับ ก็คือ วินเลขจากหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละนะครับเริ่มต้นที่หลักสิบอ่าเลขเลขศูนย์นะครับนะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ ต่อมาเลขหนึ่งหลักสิบนะครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์สุดท้ายนะครับเลขสองหลักสิบ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ ผมผัดวันประกันรุ่งนะครับประกันพรุ่ง <laughs> จริงๆแล้วน่าจะทำเสร็จตั้งแต่ รู้ผลวันที่เจ็ดแล้วนะ ผมก็มานั่ง เร่งทำช่วง <laughs> ช่วงจวนตัว นี่คือปักหลัก สองตัวบนล่างนะครับสิบสองชุดนะครับ ถ้าบน อย่างเดียวก็สิบสองชุด ถ้าล่างด้วยก็ยี่สิบสี่ชุด นะครับถ้ากลับ มันก็จะมี ชุดนี้ไม่ต้องกลับเนาะศูนย์ ศูนย์เนี่ย ก็จะเหลือ จากสี่ อ่า ยี่สิบสี่ชุดเนาะ กลับด้วยอันนี้ไม่ต้องกลับ สิบสองบวกสิบเอ็ดก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามคูณสองนั่นแหละสี่สิบหกชุดนะครับนะ สี่สิบหกชุด นี่คือปักหลักนะครับ คลิปอาจจะยาวนะครับนะเพราะผมจะไม่ตัดต่อ เหมือนไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถกรอวิดีโอได้นะครับนะแต่ก็ เลื่อนวิดีโอไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากเสียเวลานะ นะแต่ผมก็จะไม่ตัดต่อคลิปนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาจับเลขเด่นจากเลขเจ็ดตำแหน่งนี่นะครับทั้งหมดหกตัวเนาะ งวดที่แล้วนะครับวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่ง สาม เก้า สอง สี่ ผมใช้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ใช้วิธีการง่ายๆ งวดที่แล้ว อันนี้ ติดหลักพันเนาะเอาติดหลักหมื่นสิเลขหนึ่งติดหลักหมื่นเนาะ นะครับ เลขสองติดหลักสิบนะครับ นะส่วนเลขสี่ ก็คือเลขเจ็ดวันนี้นี่ผมเทียบตำแหน่งอย่างนี้นะครับนะ นี่ตำแหน่งที่เข้าเด่นก็คือนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรียกว่าเป็นเจ็ดตำแหน่งแล้วกัน ตำแหน่งที่ติดเด่นก็คือตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่สี่นี่ติดหลักหน่วยนะครับ นะ นี่เพราะฉะนั้น ตัวที่จะหยิบเป็นเลขคาดการณ์นะครับ ก็คือ อันดับแรกก็คือเลข หนึ่งเลขสองแล้วก็เลขเลขเจ็ดนะครับ ผมต้องการเลขคาดการณ์ห้าตัวนะครับ ผมต้องการเลขคาดการณ์ห้าตัว แต่ทีนี้ได้สามตัวแล้วเนาะอีกสองตัว ตัวต่อมานะครับที่จะเลือกก็คือเลขเก้า เพราะอะไรถึงเลือกเลขเก้า ทฤษฎีที่ผมเคยพูดไว้นะครับนะ คือหนึ่ง อ่าอะไรล่ะอ่ามันจะมีเลขตัวเดิมจากงวดที่แล้วมาติดเด่นแน่นอนในงวดถัดไปนะครับ หนึ่งก็มีแล้วนะครับ นี่ สองก็มีแล้วในเลขคาดการณ์นะนี่นะครับ เจ็ดนี่มาตามตำแหน่งเด่นนะครับส่วนเก้าอ่าเราก็ดึงลงมา ก็จะเหลือเลขแปด กับเลขศูนย์นะครับนะเลขแปดกับเลขศูนย์ อันนี้ ความรู้สึกล้วนๆนะครับ ความรู้สึกล้วนๆ ผมเลือกเอาเลขศูนย์นะครับนะ ตัวที่ห้าเลือกเอาเลขศูนย์ส่วนเลขแปด ดับไปนะครับแต่ก็อย่าทิ้งนะครับนะ เป็นไปได้อย่าทิ้งนะครับ วิ่งบนวิ่งล่างนะครับ สองตัวบนสองตัวล่างใช่ไหม อ่ามันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ บางบางที่ก็เอาสี่ตัวเนาะอันนี้สามกับเก้าก็ถือว่าเป็นสองตัวล่างแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยนะครับ แต่บางที่ก็ ยึดห้าตัวก็นี่ก็หนึ่ง สามนะครับสิบกับหน่วยนะครับสิบก็คือหลักเลขหนึ่งหน่วยก็คือเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่ติดเลขเด่น งวดที่แล้วนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ หลักหมื่นเนาะหลักหมื่น เพราะฉะนั้น ต้องอยู่ ล่างใช่ไหม ส่วนเลขสอง กับเลขเจ็ดเนี่ย นี่ตำแหน่งติดกันเลยเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่เนาะ ติดบนนะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นวิธีการที่มโนขึ้นมาเองนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับคิดค้นขึ้นมาเอง ไม่มีสถาบันไหนไม่มีอาจารย์ท่านใดเซ็นรับรองเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับเลขล่าง ที่จะเพิ่มเติมก็คือเลขเก้านะครับนะ หนึ่ง กับสองนะครับนะหนึ่งกับสอง จริงๆแล้วถ้าถ้าเห็นต่างอยากได้เลขเจ็ดเป็นเลขเด่น นะครับก็ได้นะครับ จริงๆเด่นทั้งสอง ทั้งสองตัวนั่นแหละนะครับแต่ที่ผมวงกลมไว้ก็คือผมคาดการณ์ว่ามันจะมาหลักสิบนะครับนี่ก็เช่นกันคาดการณ์ว่าจะมาหลักสิบนะครับ นะ หลักสิบบนหลักสิบล่างนะไม่ใช่ตามนี้ไม่ใช่แบบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นตามผลเลขผลหวยห้าตัวนะครับนะ หลักสิบตามที่เขาแยกบนแยกล่างนะครับนะหลักสิบหลักหน่วยประมาณนั้นแหละ โอเคนะครับคลิปนี้ จบที่ สิบสอง นาทีนะครับนะเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับหวยลาว มันจะยาวเกินไปเวลาอัปโหลดมันจะช้านะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้สรุปที่ปักหลักบนล่าง สิบสอง ชุดนะครับนะสองตัวบนล่างนะครับ แล้วก็แถมมานิดหน่อยก็คือเลขคาดการณ์ห้าตัว หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เลขวิ่งบน สอง กับ เจ็ด เน้น สอง รอง เจ็ด นะครับวิ่งล่าง หนึ่ง กับ เก้า เน้น หนึ่ง รอง เก้า นะครับเจอกันคลิปถัดไปนะครับหลังจากอัปโหลดคลิปนี้เสร็จนะครับผมก็คือจะมาวินเลขชุดสองตัวนะครับสามตัวแล้วก็สี่ตัวห้าตัวด้วยนะครับตามลำดับ นะถ้าใครมองขาดแล้วตามผมมาตลอดแล้วเห็นว่าเออ ห้าตัวก็ตามนี้เลยนะครับสี่ตัวก็ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ดตามนี้นะครับไม่ต้องมาดูคลิปที่สองก็ได้นะครับนะดูคลิป ดูจบแค่คลิปนี้ คลิปต่อไปไม่ต้องดูก็ได้ข้ามไปเลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ